โอเค ตอนนี้ก็ตายายก็เอาฉากสุดท้ายก่อนนะ ก่อนตายายที่จะกลับ เอาให้กินฉากสุดท้ายก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ครับ คือตอนนี้เขาเรียกว่า เสสังมังคลังยายจามิ ต่อไปก็ลูกหลานจะรับเสพจากคุณตาคุณยายบรรพบุรุษที่เหินกายทิพย์มาจากหกชั้นฟ้า 15 ชั้นดินท่านมานะครับ ตอนนี้ก็ท่านกินน้ำสำราญแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นของฝากนะครับ การที่จะนี่เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็ธูปเทียนก็ดับแล้ว เอารวบรวมของฝากเลยนะ เสสังมังนะ เอา พ่วง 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 โอ้ย มาเลย มาเลย เอา นี่ของลูกหลานเอามา โอ้ มา มา มานี่เลย มานี่เลย เอามา เอามา อิ่มหนำสำราญแล้วก็ส่งฝากไปนะ ทีละฝากไป เอามา ตัดมาทุกชิ้นทุกอย่างเลย เอาหมู เป็ด เป็ด ไก่ เอาปลา เอาไปเลย เอาปลาไปเลย ไปเลย ไปเลย
เอาไปทั้งตัวเลย
อ๋อ เอาไปทั้งตัวเลย เอากลับมา
ปลาไปทั้งตัวเลย
เออ เอามา มา เอาอันนี้มาก่อนนี่
เอาไปเลย
ทำอะไรนะ เอามา เอาไปฝากลูกหลาน ว่าอักเวนเด้อนี่ เอาฝากนะ ก็แซนให้ก็ต้องมีระบบพญา เจ้าญาตินาพญาตังโม โม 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 เอาพญา พญานะโมเนี่ย วิบายโอ้ย ให้เอา เอาโม เอาใส่มาให้หมด เอาไปฝาก ของฝากเทไปเลย เออ เอาเทไปเลย เอาขนม เอาฝาก ของฝาก ฝากลูกหลาน เอาฝากไปเลย ไม่ต้องไปเท เอาไปเลย เอา โอ้ย ลูกหลานเรามันมาเยอะ ตายายก็บอกว่างั้น ของฝากเอาไปเลย เอาล้างไม้ล้างมือแล้วตายาย เอา เอามา มารวบรวมกันไป เอาไปฝากว่าเว้นตะมอดเด้อ นี่ นี่ เดี๋ยวก็เฮ้ย ระบายโอ้ยตะมอด เอา ฝากเลย ฝากเลย เอาไปเลย เอา ก็จะส่งไปที่สนามช้างนะ มาลูกมา เอามา มาเร็ว มา ฝากห่อเลย ห่อข้าวไป อ้าว เอาน้ำมา น้ำมา น้ำมา อ้าว ฝากเลยนะ ของตายาย
เอา น้ำอันนี้พ่อเอาไปบอก
บอกอันนี้ อันนี้เทรวมกันมา เอามา มาเทรวมกัน เอาไปเททางนี้ เอาครุมาไป เอาครุ มา มา เอาเตรียมไป ของฝากแล้วเนี่ย มาลูกมา มา
Waiting for me minute. เดี๋ยว Waiting for me. Where? ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงไหนนะสนามช้างหรือเปล่า
ตรงนู้นไหม
มา เอาตรงสนามช้างเลยก็ได้ มันมีช้างสัมภเวสีอยู่เยอะตรงนี้นะพญาเหยี่ยวอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะสนามช้างนี่แหละหลวงตาหลวงพ่อสนามช้าง อ้าวมาแล้วมาแล้วอ้าวคว้าเควนเด้อ ตายายเอาของมาฝากเลยนะอ้าวนี่มา อ้าวอ้าวอ้าว โมเดิมโมบอกโมเพียเด้อ นะ แต่วันนี้ใส่เกียร์บนเบนนะเอาโมเพียเฮ้ยโมคว้าเควนโมสัมภเวสี อักวะอักเวนนามโมปตารุมเนี่ยเด้อโยมพญาเยงเลยตรงนี้ไปเที่ยวมาเอามา เทรวมกันมา เทเลยเอามา เอามากินแต่ยายมาเอา
ที่นี่นะคะ ห้ามนำสัตว์เข้ามานะคะ
เอามา เอาเทไปเลยเทไปเลยอักวะกินตรงนี้กินตรงนี้เอากินเลยเทรวมเลย อ้าวของฝากของฝากเอาปากกา เอามาเลย ครับอันนี้ก็คือรีวิวสนามช้างเนื่องจากพิธีกรรมเสร็จนะครับ พญาเหยี่ยวT.V อยู่หน้าสนามแสดงช้างพอดีเลยเมื่อกี้ก็เส้นบวงสรวงหมดจบไปแล้วนะครับ ต้องมีของฝากนะครับมีของฝากนี่กำลังให้ไอ้สัมภเวสีที่เขาขึ้นไปข้างบนบ้านไม่ได้เพราะว่าที่บ้านที่เรือนไม่ให้ขึ้นไปเนื่องจากว่ามันคนละชั้นมันอยู่คนละหลายหลายเวอร์ชันอีกกว่า จะได้ไปเกิดไปเป็นมนุษย์เป็นมนาไปนะครับ อันนี้คือจบแล้วนะอ้าววางตรงนี้อ้าวฝากไป ครับสำหรับพญาเหยี่ยวT.V วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับอันนี้คือสนามช้างนะครับหน้าบ้านพญาเหยี่ยวT.V นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับไม่มีโอกาสที่มีโอกาสเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ถ่ายทำนะครับแล้วก็เป็นรีวิวที่สำคัญที่สุดนะฮะก็ขอให้เพื่อนสมาชิก ทุกทั้งหลายนะครับทั้ง Facebook ทั้งหลายก็ดีได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับปีหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ